สวัสดีพี่ๆนะครับวันนี้น้ำมา ฝนตกยังหนักเลยเดี๋ยวจะเอาลอบมันลงลอบเรา มีอยู่สองหลัง มันเป็นหลังเดียวกันนะเราตัดครึ่งเพื่อแยกมันยาวเกินตรงนี้จะมาลงตรงนี้รอบหนึ่งแล้วก็ตรงนู้น เดี๋ยวไปตรงนู้นรอบนึงเดี๋ยวลงตรงนี้รอบ น้องชายกำลังลงน้ำมาน้ำขุ่นเลยครับ ที่ดูน้ำ นี่ครับน้ำประมาณนี้ จับให้ แต่ว่าเราผูกที่นี่เลยนะ
เอา
เนี่ยที่น็อตเนี่ย
ผูกได้ปะล่ะ
ผูกได้น่าจะได้ไปกดทำได้
เนี่ย เดี๋ยวไม่ต้องกด
แล้วผูกตรงนี้ที่อย่างเงี้ยก็เดี๋ยว
ไม่เอา
ข้ามไปนู้น
เอาตรงตรง ตรงยังไม่ถึงเนี่ย
ฮะ
ตรงยังไม่ถึง
อุ้ย เจ็บเลย
ไม่อยากเหลือช่องให้ปลาวิ่ง
นี่ครับ นี่นะครับ
ดึงทำไมวะ
แล้วตรงเนี้ย ตรงมุมเนี้ย
หาอะไรอุดไม่ได้แล้วตากมะพร้าวกลางมะพร้าวอะ ผมไม่บอกหรอก เดี๋ยวก็ลงแม่ง นี่คือการ ถามดู
นี่ครับ เราเอาตรงมุมนี้เรา ที่เราเลือกเราเอาพวกนี้มาบัง
เดี๋ยวกูจะกระทืบให้
แล้วก็ เอา หินมาวางครับผม เดี๋ยวให้หินมาวาง ทับไว้หน่อย ตรงมุมสองมุมนู้นก็ วางไว้หน่อย เนี่ยน้ำมันมาไล่ลงไปนู้นครับลงไปนู้นฝ่าย แค่นี้ครับนี่ดูส่งแล้วเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมเอาไปลงนู้น เดี๋ยวไปลงทางนู้นนะข้างล่างมันจะมีฝ่ายเดี๋ยวพาลงไปดู เสร็จจากตรงนี้ก็พาลงไปดูนี่ครับรอบ ยาวประมาณ กี่ท่อนนะ2 8 ท่อน8นั่น7เหรอ7เหล็ก เหล็กละประมาณซอกนึง เนี่ยเดี๋ยวไปลงนู้นโอเคเดี๋ยวไปดูข้างล่างเลย นี่ <coughs> ดงเตยใส่หม้อข้าวได้เลยนะเนี่ยไม่หม้อข้าวก็ทำขนมได้ใส่ขนมอร่อย โอเคครับ ขอลุงตู้ไปสัก2 ใบก็ทำขนม นี่ครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปดักข้างล่างตรงนู้นอีกรอบ เนี่ยน้ำมันไล่ลงไป น้ำไล่ลงไปทางนู้น มาจากนั้น ไล่ลง ไปข้างล่างนู้นมีสองฝ่ายต่อกัน เป็นฝ่ายเล็ก ฝ่ายน้ำล้น เดี๋ยวไปเจอข้างล่าง เนี่ย นู่นข้างบนที่เราดัก ครับ เราดักข้างบนมาแล้วเราเดินลงมานี่น้ำมาจากนี่
ป้าคนกำลังลงปลาตะโกนแมงมุมอะไรกระโดดใส่
น้ำมานี่ครับ ลงมานี่น้องชายผมลงไปแล้วเดี๋ยวผมจะลง
ขึ้นน้ำ
ตกด้วยครับไม่มีคนถือกล้อง <laughs> ผมต้องถ่ายเอง ทำเองก็อย่างเงี้ยครับไม่ค่อยได้ออก อาศัยถ่ายให้คนอื่นได้เห็น นี่ครับน้ำลงมาจากทางโน้น ลงมานี่น้องชายผมกำลังลุยอยู่ นี่ขยะมันมาเพิ่มนี่ว่านุ่มจากวันนั้นเราลื้อกันไปแล้วเนี่ย เนี่ย ผมไม่ได้ลื้อก่อนด้วยรู้ป่ะ ได้เอามีดมาปะล่ะ เนี่ย โอ้ ครึ่งเอวไปแล้วเนาะ น้ำเข้าท่อครึ่งเอว ติดตามกันด้วยครับผม ดักลอบนอนนี้ครับต้องดักตอนที่ฝนตกน้ำมันมาหน่อยๆน้ำมันมาเนี่ยครับ ดักกะว่าไม่ให้น้ำมันพารอบเราไปครับเอาตรงพื้นที่ที่ว่ามันน้ำมันมาไม่แรงมาก ปลาจะเข้ารอบดีมากๆ ปกติปลาจะไม่ค่อยวิ่งครับพอเวลามันเจอรอบเจออะไรเจอติดนิดติดหน่อยมันก็จะไม่มุดนะ แต่ถ้าฝนตกๆเงี้ยน้ำดำเงี้ยนะ เดี๋ยวมันพยายามมุดขึ้นมาข้างบนนะ เพื่อเล่นน้ำไหม้ดำๆเงี้ยมันมีอาหาร ช่องเก่า เรามาติดตามกันต่อดูนี่ <laughs> งวดที่แล้วก็ได้ไปเยอะพอสมควรงวดนี้มาใหม่ ลองดูกันต่อ นี่ฮะแล้วก็ปักไม้เดี๋ยวปักไม้ตรงนี้
มันจะปล่อยมันให้มันจมลงไปเลยมันจะปล่อยให้มันเราก็ดึงตรงนี้ให้มันตึงๆไว้
นี่ครับ พี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวติดตามกันพรุ่งนี้ครับพี่ๆนะครับ เอาเลยครับ เดี๋ยวครับผม นี่ครับ นี่นะครับ ฝนตกยังหนักเลยเดี๋ยว
ใส่เสื้อกันฝนมาลงน้ำ
เอากล้องเฮ้ย
โอ้โห บางทางโคตรเลยกู
มาดูรอบ นี่พามาดูรอบมันดักไว้เมื่อวานนี้ นี่ครับ นี่นะครับ
กล้องอย่างนี้ครับกันน้ำได้
นี่ครับดู น้ำขึ้น หน่อย เริ่มขึ้นเหมือนกันนะน้ำมาช้าหน่อย เริ่มมานี่ข้างทางตรงข้างทางไงเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน ครับไปดูข้างบน ฝนตก นี่เริ่มเบาแล้วผมถึงมาเนี่ย เฮ้ย ปลาลุงตายปลาลุงมันเป็นไรตายแล้วเดี๋ยว เนี่ยครับ เอาตายตัวเริ่มเลย เนี่ยทำไงได้เนี่ยดูดิปลาตัวเริ่มเลย นี่นะ ปลา น้ำมาครับ โอ้โห โอ้คือโอ้โหน้ำมา น้ำกำลังขึ้นเลยโอ้ โอ้ลื่น โอ้ นี่น้ำมา จะปลาแทกดันขึ้นตรงนี้ครับ เอ้ย เดี๋ยวโทรศัพท์ผมเปียกผมใช้โทรศัพท์นะพี่ ผมเลยต้องกางร่มหน่อยไม่มี อุ้ยนู่นปลาโดดปลาโดดปลาโดดพี่นู่นพี่นะปลาโดดพี่ปลาโดด อุ้ยปลาโดดเนี่ยดูปลาโดดไอ้รอบขึ้นรอบตุ้มตุ้มเลยเมื่อกี้น่ะตรงข้างรอบอ่ะ คือ ไหนเมื่อกี้อ๋อมันไม่เข้ามันโดดข้างรอบอ่ะ
เข้านะ เออ
เมื่อกี้เห็นแล้วโดดถ่ายได้ถ่ายไม่ทัน เมื่อกี้มันโดดข้างรอบเลยตุ้มตุ้มเลยอ่ะเห็นเลยเห็นตัวปลาเลย
รอบนี้เลย
เนี่ยมันโดดตรงเนี้ยนี่นะ
นู่น โดดแล้วมันก็ว่ายกับน้ำพุ่นกำลังมา
มันโดดตั้งเนี้ย เนี่ยน้ำขุ่นกำลังมามันกำลังปลามันกำลังดันขึ้น น่าจะ พรุ่งนี้เราเหมาะสุด
หัว
เพราะว่า มันเพิ่งจะเริ่มตกได้ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะน้ำกำลัง หลังจากเมื่อวานมันหยุดไปแล้วก็เริ่มตก
ไม่เข้าเหรอ
ฮะ
ไม่เข้า
ไม่เข้าอ่ะแต่มันโดดตุ้มตุ้มเลยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเข้า
เข้า
ตัวเล็ก
ตัวเข้าตัวเหรอ
ตัวเล็ก
ต่อเข้าตัวเล็กอ่ะ
แต่ตัวใหญ่ไม่เข้า
ยกให้ดูนะ
ไอ้เหี้ยมันคือตัวใหญ่ปลานิล
เมื่อกี้ตัวใหญ่โดดเลยอ่ะ
มันคือปลานิล เนี่ยมันคนตรงนี้ไง
เมื่อกี้เนี่ย
มันกำลังหักมันขึ้นเนี่ย
ไหน นี่นะอ๋อนี่ปลาไอ้นี่ปลาอะไรนะปลา เหมือนปลาอะไรปลากระบอกเอ้ยปลากระมังอะคล้ายๆปลากระมัง
เอาเดี๋ยวเอาออกมาใส่
เดี๋ยวออกมาใส่เพราะว่าเดี๋ยว เมื่อกี้ปลาเลาะโดด
เนี่ยเลาะติดนี่ไง
ตุ้มตุ้มเลย ใช่ไม่ทัน แล้วเดี๋ยวเอา
กำลังเข้าเลย
ปลาตัวนี้ออกแล้วเดี๋ยวลงไปดูรอบข้างล่างกันครับ ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ เอาดูอีกรอบ แต่คืนนี้น้ำมันจะมาแรงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ดึงให้แน่นอย่างเดียวมันดึงแน่นแล้วไม่เป็นไร นี่ครับนี่นะ
เมื่อกี้กำลังเข้าเลย
เมื่อกี้มันกำลังอ่ะ
กำลังวิ่งเลยเมื่อกี้เห็นดิ
เฮ้ย
โดดตุ้มตุ้มตุ้มเลย
โดดตุ้มตุ้มจริง โอ้ถ่ายไม่ทันกำลังถ่ายน้ำอยู่ตรงนู้นไงน้ำมันมากำลังตุ้มตุ้มเลย
บอกให้มันมานี่มัวแต่เดินเด็กเด็กเด็กเอาเดี๋ยวกล้องเปียก โอ้โห
เปียกเนี่ย แช่
เนี่ยที่พาเมื่อกี้ได้ไปไหน
เมื่อกี้โดดโอ้โหนั่นนะ
ที่มาตรงนี้เลย
น้ำกำลังมาเลย
ที่แม่งวิ่งไปเลย
โอ้โหตัวใหญ่จริงกำลังถ่ายอยู่แต่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องไปดู ที่น้ำกำลังมา หยดใส่พอดีเลย โอ้ย เห็นไหม โอเค
มันวิ่งเป็นรอบนะ มันกำลังหา
น้ำกำลังมาเลยครับพี่ เดี๋ยว ลงได้มาตัว ได้มาตัวเดี๋ยวไปดู ข้างล่างกันต่อได้มาถึงข้างบนนี้ที่จะเข้ากลวงไปดูล่างต่อโดด ตัว ครับทีนี้นะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างต่อไปเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้ว ครับแล้วตอนนี้ฝนยังตกไม่หยุดเลยครับแพรม ฝนกำลังตกลงเม็ดแพรมเลยน่าจะหยุดยากกันแหละ น่าจะตกเรื่อยๆแหละเพราะว่าท้องฟ้าเป็นสีน้ำ สังเกตง่ายๆเลยท้องฟ้าเป็นสีน้ำครับ มันจะตกนาน แล้วก็ ตกนานแน่ๆแล้วท้องฟ้าเป็นสีเดียวกันนะ น่าจะตกนานเลยคืนนี้น่าจะตก ไม่รู้ว่ารอบเราจะตะแคงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ยังไม่ได้ลงไปดูรอบข้างล่างเลย เดี๋ยวพี่นะครับเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างเลย มืดแล้ว <laughs> เฮียหนุ่ม เดี๋ยว มืดนะครับพี่นะ น้องชายกัน มองบ่เห็นไปแล้ว เดี๋ยวพี่นะ เดี๋ยวครับ กูเอาของขึ้นมานะ เดี๋ยวหมาที่ปูนเนี่ย เห็นไหม เฮ้ยกางเกงไอ้นี่นี่มันกางเกงสเปซซี่เลย ไม่เห็น ดูดิ เห็นแต่น้องชาย ต้องให้ดีนะ เรามีเต้าด้วย เต้าลงไปที่ เรามีปลาสร้อยเข้า ปลานี่สร้อยปลาเต่า
ปลาไม่เข้า
เต่านะเดี๋ยวเต่า เต่าปล่อย ตัวทิพย์เต่าอะไรวะนุ่ม นุ่ม
ไม่รู้ว่ะ
เต่าพิราบปะไม่เต่าพิราบเลย
เต้าน้ำเต้าน้ำ
เต่าน้ำเต่าพิราบนะ
เต้านี้เต้าเนื้อ เต้าเรื่องเต้าเจี้ยน
น่าจะเป็น เต่าพิราบ
ปลาที่เฮ้ย
เฮ้ย
ปลาทำไม
เดี๋ยวไปปล่อยกัน อยู่ในบ่อนี้เนี่ย ยังจุ่มไปเลย เฮ้ย
ปลาเพิ่งจะเริ่มวิ่ง
ป่าเพิ่งจะเริ่มวิ่งจริงเพราะฝนมันจะตกได้แค่ชั่วโมง ก่อนเราหน้าเรามาเนี่ย
กำลังขึ้น
<laughs> โดดตุ้มตุ้มตุ้มปลา มีปลาบูด้วยปลาบู แล้วก็สร้อยกำลังขึ้น แต่หอยเนาะหอยเยอะมากเลยเนี่ย หอยเดี๋ยว ต้มแล้วก็ผัดเผ็ดนะ นั่นเลยอะหอยเชอรี่ นี่ครับหอยเชอรี่ตัวเบิ่มเลย หอยเชอรี่ครับ หอยนี้ถ้าเกิดเอาไปต้มแล้วผัดเผ็ดตัว น้องชายโดด มาโดด นี่ ทุกคน โอเค นี่ครับ แล้วพี่นะครับ มืดแล้วครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะ ครับผม โอเคครับ พี่นะครับ ไหนก็ฝากด้วยครับผมกลับแล้วครับผม มืด <laughs> เรื่องมองไม่เห็นกันเลยทีเดียวเดี๋ยวน้องชายไปลงไว้ใหม่เดี๋ยวผม เก็บของตรงนี้ก็ กลับแล้วครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม น้ำมีนะ เนี่ยจะเทใส่นี้ ฝนเพิ่งจะตกได้ชั่วโมง2 ชั่วโมงกำลังปลากำลัง นี่ครับพี่นะ ไปได้มาพอได้กินครับ เดี๋ยวพี่นะครับ